สวัสดีค่ะ พบกับครูรุ่งสิรินะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้คุณครูนำเสนอเรื่องการขับร้องเพลงไทยค่ะ การขับร้องหมายถึง ศิลปะการใช้เสียงร้องถ่ายทอดความรู้สึกหรืออารมณ์โดยใช้ถ้อยคำบรรยายพรรณนาเนื้อหาสาระที่ต้องการให้ผู้อื่นได้รับรู้ เรียกว่าเนื้อร้องค่ะ องค์ประกอบการขับร้องเพลงไทยมีด้วยกันสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ทำนอง การขับร้องเพลงไทย สิ่งที่สร้างทำนองทำให้เกิดระดับเสียงสูงต่ำก็คือการเอื้อนนะคะ วิธีการเอื้อนของเพลงไทยมีหลายเสียงด้วยกัน แต่ที่เป็นพื้นฐานนั่นก็คือ เออ เอิง เอย อือ ฮือ หรือฮือ นะคะ สอง คำร้อง คำร้องของเพลงไทยมีแหล่งที่มาสองแหล่งนะคะ นั่นก็คือวรรณคดีและบทประพันธ์ค่ะ แต่งขึ้นเฉพาะเป็นบทร้องประเภทกลอนสุภาพ กลอนแปด บทละคร โคลง กลาบ ซึ่งผู้ขับร้องต้องเข้าใจเนื้อหาของบทร้องออกเสียงให้ชัดเจน และแบ่งวรรคตอนให้ถูกต้องตามบทประพันธ์นั้นนะคะ สาม จังหวะนะคะ เป็นส่วนที่กำหนดทำนองของเพลงให้มีสัดส่วนที่ถูกต้อง ได้แก่ จังหวะสามัญ จังหวะฉิ่ง และจังหวะหน้าทับนะคะ ตามลักษณะของจังหวะที่เราขับร้องค่ะ หลักการขับร้องเพลงไทยมีด้วยกันเจ็ดข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ท่านั่ง ผู้นั่งจะต้องนั่งอยู่ในท่าพับเพียบและอยู่ในอาการสำรวมนะคะ ข้อที่สองค่ะ พลังเสียง ผู้ขับร้องจะต้องเปล่งเสียงออกมาให้เต็มเสียง ไม่ตะโกนนะคะ ข้อที่สามค่ะ การหายใจ ลมหายใจจะต้องถูกต้องตามจังหวะและการเอื้อนในเนื้อร้องนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ จังหวะ ผู้ขับร้องจะต้องมีจังหวะที่มั่นคงและก็ถูกต้องตามบทเพลงนะคะ ข้อที่ห้า อักขระ ผู้ขับร้องจะต้องออกเสียงอักขระรอเรือหรือลอลิงให้ชัดเจนนะคะ ข้อที่หก การเอื้อน เราจะต้องออกเสียงการเอื้อนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ขาดตอนเป็นห่วงๆนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ อารมณ์ ผู้ขับร้องจะต้องสื่ออารมณ์ออกมาในบทเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อร้องที่เราขับร้องนะคะ คุณครูมีตัวอย่างเพลงไทยให้นักเรียนดูนะคะ คุณครูหยิบยกมาจาก YouTube ค่ะ เป็นบทเพลงที่ซึ้งและไพเราะมีการเอื้อนที่ถูกต้องตามอักขระและวิธีการขับร้องเพลงไทย นักเรียนรับชมไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ
โอ้ ละน้อง ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเอารักเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วน้อง พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรัก เจ้าดวง เดือนเอ๋ยขอ ลา แล้ว เจ้าแก้วกู สม พี่ นี้รัก เจ้าน้อง ขวัญตา เรียม จะหาไหน มาเทียม โอ้เจ้าดวงเดือน
เนื้อหาในบทเรียนวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับงานวันนี้ไม่ใช่ใบงานค่ะแต่จะเป็นกิจกรรมคุณครูจะให้นักเรียนร้องเพลงส่งคุณครูคนละหนึ่งเพลงจะเป็นการร้องสดหรือคาราโอเกะก็ได้คุณครูไม่เกี่ยงนะคะตัวอย่างเพลงที่คุณครูให้นักเรียนดูในคลิปชื่อว่าเพลงลาวดวงเดือนและคุณครูมีเพลงแนะนำในใบงานอยู่ด้วยกันนะคะมีเพลงลาวดวงเดือนลาวเสียงเทียนลาวคำหอมลาวเจริญศรีหรือว่าลาวจ้อยนะคะนักเรียนสามารถเลือกเพลงที่คุณครูแนะนำได้หรือเพลงอะไรก็ได้ที่อยู่ในใจของนักเรียนเพียงแต่ว่าขอเป็นเพลงไทยที่มีการเอื้อนตามลักษณะที่คุณครูยกตัวอย่างภายในคลิปนะคะคนละหนึ่งเพลงค่ะจะสดหรือคาราโอเกะก็ได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ